สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะ เมื่อนี้ก็นำแนวทางมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้าแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางเฮากะมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่ยี่สิบห้านิเคอิเช้าศูนย์ห้าเจ็ดนะจ๊ะศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์เข้าตัววิ่งนะจ๊ะเนาะเข้าตัวเด่นตัววิ่งเนาะห้าเจ็ดห้าเจ็ดกะบ่มีนะจ๊ะกะหลุดไปส่วนในตารางวันมาเจ็ดเนาะ มาเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกับบ่มีกะหลุดนะจ๊ะเก้ามาในตารางวัน นิเคบ่ายเก้าสองแปด เก้าสองแปดสองก็มาในตารางวันเนาะ ส่วนในตารางวันเกือบแตกสามตัวเนาะจ้ะเก้าสองแปดอันนี้เก้าสองเจ็ดเนาะ หลุดไปเนาะจ้ะหกสอง หกสองมาตัวเด่นหกวิ่งรูด เข้าตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจ้ะหกสองเนาะ หกสองมารอบบ่ายเนาะจ้ะส่วนรอบเสามาเฉพาะตัววิ่งเนาะวิ่งศูนย์เนาะจ้ะ ส่วนรอบบ่ายมาหกสองล่างเนาะหกสองล่างตรงๆเนาะจ้ะก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางเนาะเฮากับเขามาสามวันติดเนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหก ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเนาะแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะแนวทางที่แอดให้ไป ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางก็ เขาหลุดปะปนกันไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า แอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะจ๊ะว่าแนวทางจะเขาจะหลุดตัวใดตัวเลขทุกตัวที่ได้มากะคิดคำนวณขึ้นมากก็อยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ แอดให้เด่นที่หกสี่ วิ่งรูด ตารางวันให้สองให้เก้าเนาะให้แปดให้ศูนย์ จับสองตัวสามตัวน้ำไปรูดไปวิ่งได้นะจ๊ะในตารางวันเนาะ ตัวเจาะก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้าหกหก สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าสองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ไปกลับด้วย ส่วนตัวเน้น ส่วนตัวเน้นหกหนึ่งนะจ๊ะ หกหนึ่งหกหก สี่หกหกสี่เนาะสี่เก้าเก้าสี่ ส่วนตารางวันอย่าลืมนะจ๊ะเนาะสามารถจับคู่ได้เนาะจับคู่จับสามตัวสองตัวได้เนาะจ๊ะในรอบวันที่ยี่สิบห้าก็เกือบแตกสามตัวในรอบบ่ายเนาะ รอบนี้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะส่วนสองตัวมักชอบตัวใดก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะถ้ามีตัวมักตัวชอบในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นหรือในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะจ้ะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะเขามารับชมแล้วแอดก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆเนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะสวัสดีค่ะ